ทำไมพี่ต้องถึงเลือกที่จะทำเป็นอาหารสูตรน้องหมา
อืม อืม
7 ปีขึ้นไป
คือต้องว่าจริงๆฟังก์ชันของร่างกายเวลาเราแก่ตัวลงค่ะคุณเมย์มันมีหลายฟังก์ชันแหละที่มันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหนึ่งในปัจจัยหลักๆของน้องหมาน้องแมวที่ใช้ชีวิตละกันนะคะไอ้กินกับขับถ่ายมันคือฟังก์ชันที่อยู่ในลำไส้สมมุติว่าตอนนี้4ฟังก์ชันหลักในชีวิตกินสืบพันธุ์อึนอน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หายไปแล้ว1เพราะทำหมันแปลว่าอะไร2ใน3ฟังก์ชันมันขึ้นอยู่กับลำไส้นั่นแหละคือชีวิตเขา
โอ้โฮ
ทำไมน้องหมาแก่ถึงกินเพราะไอ้ตัวงานวิจัยนี่แหละมันตรวจในเรื่องของ acceptability test ด้วย
อ๋อ
คือการยอมรับอาหารและกลุ่มที่เราทำการทดลองคือหมา7ขวบหมดคุณเมย์ใช่ไหมเมื่อกี้ที่คุณเมย์เล่ามันมีช็อตหนึ่งที่มัน
อือๆๆ อืม
reflect กับต้องโดยตรงเลยนะก็ไม่ใช่หมอนี่ คือต้องไม่ได้มองว่าเขาคือสัตว์เลี้ยงที่แก่ต้องมองถึงประสบการณ์ที่เราใช้ร่วมกันมาครึ่งหนึ่งอะคุณเมย์คือเขาอยู่มาทุกช่วงเลยคุณเมย์
ทุกช่วงชีวิต
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับรายการทาสตื่นรู้นะคะรายการที่เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวแบบครอบจักรวาลเลยนะคะวันนี้สังเกตได้ไหมว่าพี่ต้องนั่งผิดฝั่งแต่จริงๆเราไม่ได้นั่งผิดฝั่งแต่วันนี้เรามาพร้อมกับ Marketing Director ของ Pawdy คนล่าสุด นะคะซึ่งเขาอาจจะชอบถามเราเยอะแยะเลยแล้วก็เป็นคนที่กินอาหาร Pawdy อยู่แล้ว
เรากิน ไม่นะ <laughs> น้องที่บ้านกินอยู่แล
น้องที่บ้านกินแล้วก็อาจจะมีความสงสัยใคร่รู้หลายอย่างวันนี้ก็เลยให้มาเป็นทำหน้าที่นะคะถามพี่ต้องแทนเลย
้ว อ่ะ ได้เลย
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ่ะงั้นขออนุญาตแนะนำตัวนะกับแฟนๆนะคะของช่อง Pawdy ที่เป็นรายการทาสตื่นรู้ของเรานะคะดังนั้นวันนี้จริงๆก็ทำแบรนด์ให้กับทางพี่ต้องนะคะก็ดูแลมาจนเอาพูดตรงๆก็คือเรารู้สึกว่าบางอย่างเขาเป็นคนคิดแปลกๆนะ ใช่ไหมหรือว่าเขาคิดแปลกหรือเปล่าแล้วก็เป็นสิ่งที่เรามีคำถามมี question อยู่ในใจจริงๆวันนี้ด้วยความที่ว่าน้องหมาที่บ้านเนี่ยอายุ
อืม
13 แล้วนะคะอายุ 13 ขวบแล้ว
ค่ะ
น้องเป็นบีเกิลนะคะเป็นบีเกิลแต่คราวนี้ด้วยความที่ว่าน้องเนี่ย
อืม
เขามีโรคที่เป็นโรคที่ถ้าภาษาไทยทั่วไปที่เขาจะเรียกกันก็คือโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง นะหรือภาษาอังกฤษเรียกย่อๆกันว่า IBD นั่นเอง
อืมค่ะ
เนาะดังนั้นเนี่ยน้องจะมีปัญหามากๆเรื่องของ ระบบ นะคะเกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการย่อยหรือการขับถ่ายซึ่งน้องจะถ่ายเร็วมากเนาะก็คือแบบเมื่อ3ปีที่แล้วน้องก็เกือบกลับดาวแต่ก็ดึงกลับมาได้ก็เป็นช่วงที่เราได้มารู้จักกับ
อืม
Pawdy มารู้จักกับทางฝั่งของแบรนด์ Pawdy แล้วก็เห็นเขามีอาหารที่สำหรับน้องหมาสูงวัยโดยเฉพาะซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีอาหารสำหรับน้องหมาสูงวัยด้วยเหรอเราปกติเราจะเคยเห็นแค่มีอาหารหมาเด็กแล้วก็อดัลคือ1 ปีขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
วันนั้นก็เลยรู้สึกสงสัยเนาะวันที่เลือกซื้อก่อนเนาะวันนั้นเรายังไม่ได้แบบว่ามาดูเรื่องของแบรนด์หรืออะไรเลยเราก็มาดูปุ๊บนี่เราก็จะเจอนี่น้องตัวนี้ขออนุญาต
อืม ค่ะ
คือจะเป็นตัวนี้เลยด้วยความที่ว่าเราเลี้ยงน้องเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะต้องดูเรื่องพวก ส่วนประกอบเพราะพอน้องป่วยปุ๊บแรกๆเมย์ไม่รู้นะ
อา ค่ะ
ไม่เคยมีความรู้เรื่องพวกนี้เลยก็ต้องอันนี้ก็ต้องขอบคุณ ข้อมูลที่ให้อันนี้พูดจริงไม่ได้ว่าทำงานให้กับ Pawdy แล้วมาพูดเรื่องนี้นะ
แต่จริงๆทำให้กับ Pawdy เลยได้รู้ข้อมูลด้วยใช่ไหม <laughs>
ใช่เราก็เลยได้รู้ข้อมูลว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราดูเนี่ยไอการอ่านฉลากข้างถุงเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยเพราะว่าเราจะได้เลือกอาหารที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นขนาดหรือวัยของเขาหรืออะไรอย่างนี้ดังนั้นพอเราเห็นปุ๊บเอ้ยมันแปลกตรงที่มันมีเนื้อจระเข้
อืม อา
เราก็เลยไปค้นหาส่วนตัวมาด้วยแหละว่าไอเนื้อจระเข้มันดียังไงซึ่งเอ้ยมันก็ช่วยในเรื่องของระบบของการย่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นก็เลยเลือกตัวเนี้ยนะคะให้น้องรับประทานสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรารู้สึกแบบอุ้ยมัน
อืม อืม
Amazing มากเลยเพราะว่าน้องถ่ายเหลว
อืม
กินอะไรก็ถ่ายเหลวไปหมด
ค่ะ
หลังจากที่เราลองปรับตัวนี้ด้วยการกับปรึกษากับคุณหมอนะไม่ใช่อยู่ๆเราจะปรับเองนะคะ
อืมค่ะ
ก็ปรึกษากับคุณหมอคุณหมอบอกเฮ้ยโอเคนะลองให้กินดูสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องถ่ายเป็นก้อน
อา come back come back <chuckles>
ในฐานะของคนเลี้ยงมันคือแบบเฮ้ยมันดีจริงอ่ะ
ค่ะ
เออมันดีจริงอ่ะเพราะว่าผลลัพธ์มันเป็นสิ่งที่เราเห็น
อืม
ดังนั้นพอเราได้มีโอกาสมาทำงาน
อืม
ร่วมกัน ก็เป็นคำถามที่อยากจะถามแต่บางทีไม่กล้าถาม
ค่ะ <laughs>
ก็ขอถามออกสื่อหน่อยละกันนะคะ
อะได้เลยได้เลยวันนี้ตอบคุณเมย์หมดทุกอัน
ต้องตอบให้หมดทุกอันนะเนาะไขข้อสงสัยคนทำแบรนด์ละกัน
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
ว่าทำไมพี่ต้องถึงเลือกที่จะทำเป็นอาหารสูตรสำหรับน้องหมา7
อืม อืม
ปีขึ้นไป
โอ้อันนี้ตอบง่ายมากเลยเพราะว่าถ้าใครได้เห็นประวัติเรามาก่อนนะคะจะรู้ว่าพี่ต้องอ่ะเลี้ยงน้องหมาสูงวัยคือจริงๆก่อนหน้านี้ไม่ได้สูงวัยนะแต่เราเลี้ยงมานานคือลูกต้องอะค่ะอายุตอนที่เขาแบบแต่ละคนเนี้ยก็คือ14
ค่ะ อืม
15 16คือเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนที่จำได้อะยังทำงานเป็นผู้แทนยาอยู่เลยคือแบบประมาณแบบเกือบ10กว่าปีที่แล้วอะ
อายุยืนมากนะ อ๋อนี่ก่อนจะมาเป็นเจ้าของแบรนด์นี่เป็นผู้แทนยามาด้วยแสดงก็ต้องมีความรู้เรื่อง
สวย อ๋อนึกว่าสวยสวย
อ๋อสวยสวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้วแหมใครจะกล้าพูดว่าไม่สวยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> อ๋อเป็นผู้แทนยามาเอาคราวนี้ก็ต้องรู้เรื่องอนาโตมีพอสมควร
ใช่ๆคือเรียกว่าพอจะรู้เพราะว่าเราอะค่ะเราเรียนในเรื่องของยาละกันเนาะเพราะว่าเวลาบริษัทยาเขาจะมี
อืม
train นะคะก็จะ train เกี่ยวกับว่าโอเคefficacy
อืม
safety ใดๆของยาเป็นยังไงกระบวนการเกิดโรคและยาตัวนี้ดูแลยังไง
อื
จะเป็นประมาณนั้นดังนั้นความสามารถที่ติดตัวมาตั้งแต่ตอนทำอาชีพนั้นก็คือเรื่องของการอ่าน
ม
paper
อ่า
ยังพอมีความสามารถในการอ่านวิจัย paper ได้บ้างพอจะเข้าใจมันได้บ้างคำถามของคุณเมย์คือทำไมถึงสนใจทำอาหาร
อ๋อ อืม
senior 7บวกเพราะว่าเป็น passion ส่วนตัวค่ะลูกแก่ไม่มีอะไรเลยเราลูกไม่ได้แก่ธรรมดาลูกแก่ประมาณ10กว่าขวบซึ่งมันเลยค่าเฉลี่ยของหมาแก่ไปแล้วเฉลี่ยหมาแก่7ขวบใช่ไหมคะแต่ว่าลูกเราตอนที่เรามาเริ่มทำธุรกิจเนี้ยลูกเราก็10กว่าขวบแล้วดังนั้นเราก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไรที่เหมาะกับเขาดิ
อืม ค่ะ
ดังนั้น จริงๆตอนแรกที่ทำอะค่ะตัวแรกที่ออกมายังไม่ใช่ตัว senior นะเป็นอาหารสูตรธรรมดาเพราะว่าตัว
อืม
senior นะคะตอนนั้นจะทำอะอยากทำให้มันมีงานวิจัยควบคู่ด้วย
อืม
ซึ่งกระบวนการทำงานวิจัยค่ะคุณเมย์มันใช้เวลาและใช้เงินดังนั้นตอนแรกที่เราออกอาหารมาเราตั้งใจว่าเราจะทำเพียงแค่ว่าเราออกเป็นสูตรที่เป็นแบบ standard มาก่อนก็คือกินได้
ค่ะ
adult
อืม
แต่เราคิดแล้วล่ะอีกไม่นานอะ senior ต้องมาแต่เราใช้เวลาในการบ่มเพาะมัน
อืม อ
เข้างานวิจัยด้วยจะได้
ื ม
adapt สูตรหรือว่าพัฒนาสูตรออกมาได้เหมาะกับเขาจริงๆเพราะว่าลูกเราก็กินไง
ค่ะ เอาจริงๆก็คือ passion ที่อยากจะทำวันนี้ก็คือ
ใช่
มาจากตัวเองล้วนๆแหละ
คือเอาจริงๆเอา
ไม่ได้มาจากแบบเราไปเห็นว่าอุ๊ยตอนนี้
ถูก ไม่ดูตลาดด้วยนะคุณเมย์
เทรนด์ของตลาดมันโตขึ้น
ไม่ คือเป็นคนทำอะไรตามใจตัวเองระดับหนึ่งค่ะแล้วก็ตังค์ที่มีอ่ะก็ใช้สุรุ่ยสุร่าย
อืม อุ๊ยตายแล้วสุรุ่ยสุร่ายกับทางนี้ได้ไหมคะทางฝั่งนี้ก็ได้นะคะ
คือ feel ประมาณว่าลูกฉันกินเหรอฉันอยากทำของดีฉันทำอาหารหมาให้ลูกฉันกินเลย feel ประมาณนั้นน่ะไม่ดูตลาดด้วยนะว่าเขาโตไปทางไหนอะไร
อืม อาๆ อ๋อ ไม่ธรรมดานะคะในฐานะคนทำ branding เนาะบอกว่าอ๋อไม่ได้ดูตลาดฉันอยากทำ
เอ้ยแต่เอางี้เรียกอย่างนั้นเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดนะซะทีเดียวว่าคือจริงๆเรารู้แหละว่าเทรนด์มันมาแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้
เออ อา
specific ไง
ค่ะอืม
ถูกไหมว่าแต่เทรนด์อาหารสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์เลี้ยงมันโตตอนนั้นที่ต้องเข้ามาอยู่ใน
อืม
business เนี้ยประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วอะค่ะมันเริ่มขึ้นแต่ตอนนี้มันฟูมากนะปัจจุบันมันฟูถูกไหมแต่ว่าโอเคมัน
ค่ะ
in general เนอะว่าตลาดมันโตแต่เราอะเล่นในตลาดที่มัน niche อะค่ะคือทำไมไม่ไปเล่นแมวอะทำไมไม่ไปเล่นอย่างอื่นทำไมไปเล่นหมาแก่อะมันไม่ได้เป็นแบบ
อือๆๆ
player ที่ควรจะต้องมานั่งหน้าเล่นเอาเปล่าไม่ดูแหละรวมๆขายได้แต่ว่าฉันอยากจะทำสูตรเฉพาะให้ลูกฉันกินแค่นั้นเอง
อาโอเค
ค่ะ
กับอีกข้อหนึ่งในฐานะที่เป็นคนเลี้ยงน้องหมาเหมือนกันเอาจริงๆนะในมุมมองของเมย์
อืม
ตอนที่เราเลี้ยงน้องอะเราคิดว่า10ขวบอะเรียกว่าแก่เราคิดว่า10ขวบเนี่ยเรียกว่าแก่เพราะว่าตอนน้องหมาไม่ชื่อน้องไทเกอร์เนาะ
อืม ค่ะ
คือน้องไทเกอร์เนี่ยเขาป่วยตอนอายุ10ขวบพอดีเพราะเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเขาเป็นเพราะแก่มั้งมันเลยทำให้แบบ
อา อืม
ทุกอย่างของเขาแบบมัน down ลงภูมิคุ้มกันทุกอย่างของเขามันตกลงอันนี้อยากจะรู้จากทางพี่ต้องจริงๆว่าเราประเมินแล้วใช่ไหมคะว่าหมาเนี่ย7ขวบเนี่ยจริงๆถือว่าแก่แล้ว
ค่ะ ตัว criteria ในการเทียบอายุสามารถไป search ได้นะคะน้องหมากับน้องแมวเขาก็จะมีวัดไว้อยู่นะว่าเท่าไหร่แล้วก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของสายพันธุ์เล็กสายพันธุ์ใหญ่นิดหนึ่งว่า
อืม ค่ะ อืมอ๋อสายพันธุ์เกี่ยวด้วยไม่ใช่ว่าแบบ
ใช่
น้องหมา1ปีเท่ากับคน7ปี
จริงๆอันนั้นมันเป็นค่าเฉลี่ยเพราะว่าถ้าเราอยากจะ map ง่ายๆโดยไม่ต้องดูตารางเราใช้เลข7คูณไปเลย
อ๋อ อ๋อ
สมมติว่าเช่นวันนี้เราบอกว่า7ขวบทำไมแก่เอาง่ายๆ7 7 49มันอายุ50อะแต่ว่ามันจะมีตารางถ้าใครอยากรู้ไป
อืม
search ดูได้ที่ specific จริงๆเช่นสมมติว่าน้องหมาสายพันธุ์ที่เป็นตัวเล็กหน่อยพวกแบบ
ค่ะ
1โล2โลถึง5โลประมาณนี้พวกนี้เขาจะเติบโตช้ากว่าน้องหมาที่สายพันธุ์ใหญ่เช่นพวกลาบราดอร์โกลเด้นที่น้ำหนักพวก20
อืม ค่ะ
25 30โลขึ้นไป
อื
พวกนั้นนะเขาจะโตเร็วแล้วเขาก็จะอายุไขไปถึงจุดกลับดาวเร็ว
ม
ทีนี้สมมติว่าถ้าเทียบกันนะคะความแก่เนาะสมมติถ้าเป็นสายพันธุ์เล็กเนี้ยค่ะ7ขวบก็คือ
อืม
standardize จริงๆ standard เกือบหมดแต่ถ้าเป็นพวกสายพันธุ์ใหญ่อาจจะสัก6ขวบ5ขวบเนี่ยเริ่มไปละเริ่มเข้าสู่ phase ของวัยชราซึ่งโตเร็วแก่เร็วกลับดาวเร็วถ้าเป็นพวกสายพันธุ์ใหญ่ดังนั้นอ่ะเราเลยอาศัยคำที่ว่าค่าเฉลี่ย7ปีจึงมาใช้เป็นในสูตรPawdy
อืม อ๋อ
Maturity Senior 7บวก
อ๋อโอเคดังนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เมย์อยากถามอาจจะเป็นคนที่สงสัยเยอะนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะถ้าสมมุติว่าตัวเนี้ยในมุมมองของเมย์เมย์มองว่าเฮ้ยเรื่องของกระบวนการย่อยหรือการดูดซึมเขาอะเรื่องของตัวสูตรของอาหารเองเนี่ยถ้าสมมติยังไม่ถึง7ปีอะเราให้น้องทานสูตรนี้ได้ไหมคะ
อืม ค่ะ โหอันนี้ต้องเล่าเราเท้าความนิดนึงคือเวลาเราผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงมาค่ะคุณเมย์มันจะมี
ค่ะ
standardize ก็คือค่ามาตรฐานที่เราจะต้องยึดในเรื่องของ
อืม
guarantee analysis คืออะไร
อืม
ถ้าไปดูข้างถุงเนาะข้างถุงก็จะมีในส่วนของเนี่ยค่าโภชนาการโปรตีนไขมันกากความชื้นเท่าไหร่
ความชื้นอา
ทีนี้มันจะมี standard ที่เรียกว่า AAFCO AAFCO ที่เป็นค่ามาตรฐานอยู่ว่าน้องหมาเด็กน้องหมาโตต้องกินโปรตีนไม่ต่ำกว่าไขมันไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่แต่เคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีหมาสูงวัยต้องกินเท่าไหร่
ค่ะ ต่ำกว่าอ๋อ เออนั่นน่ะสิ
ดังนั้นการทำสูตรหมาสูงวัยจึงอิง standard เดียวกันกับน้องหมาโต
อ
นั่นก็คือจะตอบคำถามคุณเมย์ว่าถ้าด้วยของ
ืม
nutrition โภชนาการหมาโตกินสูตรนี้ได้เลยกินได้เลย
ก็คือแบบน้อง 2-3ขวบเนี่ยได้เลย
กินได้เลยใช่ค่ะไม่ติดเลยไม่ได้จะมีการทุกโภชนาการไม่ได้จะแบบว่าขาดตัวไหนหรืออะไรตัวไหน
อ๋อ
แต่เพียงแค่ว่าคุณเมย์จะสงสัยต่อว่าเราทำทำไม
เออนั่นน่ะสิ
ในเมื่อมันก็เหมือนกัน
เออนั่นกำลังขอบคุณมากเลย
เนาะ ขอบคุณ <laughs> สงสัยทำทำไม
แสดงว่าหน้ามี question แล้ว ส่งเออแล้วจะทำทำไมก็ในเมื่อมันไม่ต่างกันน่ะ
ทีเนี้ยเอาอย่างนี้ก่อนในเรื่องของตัวน้องหมาโตเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตัวอวัยวะร่างกายเขาอะเหมือนเราเด็กๆอะคุณเมย์ตอนเด็กๆกินอะไรก็ได้ถูกไหมเด็กๆได้หมด
ได้หมด ทุกวันนี้หายใจก็บวมแล้วค่ะ
<laughs> เด็กๆเราเด็กๆเรากินอะไรเราก็ย่อยง่ายแล้วก็ดูดซึมง่ายแล้วก็เขาเรียกขับออกง่ายเบิร์นพลังงานง่ายถูกว่ากินขาหมูกินหมูกรอบเงี้ย
ใช่ อา สบาย
ชิลแต่เรายังไม่แก่นะ
คือแต่ ไม่แต่ทุกวันนี้มันก็เหมือนแบบเรากินอะไรมันก็กินไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะ
แต่คำถามคือวันนี้
มันย่อยยากอะ
เขามี criteria ไหมคะว่าคนแก่ห้ามกินหมูกรอบ
ไม่มีนะ
ไม่มีถูกไหม
ถ้ามีฟันก็กินได้
มีฟันก็กินได้เคี้ยวได้ก็กินได้แสดงว่าโภชนาการมันไปได้แต่กระบวนการในร่างกายที่จะทั้งย่อยขับออก
อืม กินได้ก็กินได้ อา
burn มัน
อืม
ไม่เท่าแล้วไง
อาก็จริงทุกวันนี้กินอะไรนิดหนึ่งก็ท้องอืดเนาะ
ท้องอืด
ท้องอืด
<laughs> ท้องเฟ้อเริ่มเหม็นเปรี้ยว
ใช่เออมาแบบครบจัดเต็ม
<laughs> ยากดไหลย้อนคือเพื่อนเรา <laughs>
เออ ใช่ๆต้องมีติดตัวเป็นสิ่งที่เป็นเอาเป็นหนึ่งอวัยวะของเรายาชนิดนี้อืม
ค่ะ ทีเนี้ยมัน concept มันเหมือนกับมนุษย์เลยค่ะนั่นแปลว่าอะไรอาหารสูตร adult ของเราอะค่ะก็จะเป็นสูตรที่มีความวาไรตี้ระดับหนึ่งอาจจะใช้เนื้อสัตว์ที่อาจจะเป็นเนื้อแกะเนื้อวัวหรือส่วนผสมที่มันจะมีความวาไรตี้ได้หน่อยนะคะหรือว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคาร์โบไฮเดรตเนี่ยใช้ข้าวกล้องได้
อ
คือมีกากใยที่ดี เพราะว่าระบบการย่อยอะไรของเขาก็คือยังทำงานได้ปกติถูกไหมคะ
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยสูตรเนี้ยทำมาทำไม แม้ว่าตัว adult กินได้ แต่เราทำเฉพาะลงมาเป็น senior เพราะว่าเราเน้นในเรื่องของค่าการย่อยได้
อืม อา
เขาภาษาบ้านเราจะเรียกภาษาบ้านเรา
ภาษาบ้านเหรอ
ภาษาบ้านเกิดภาษาในเรื่องของการพัฒนาสูตรจะเรียกว่า
อืม
digestibility
อ๋อ digestibility
ความสามารถในการย่อย คือเหมือนกันเลยค่ะ อวัยวะของน้องหมาเนี่ยค่ะ เวลาเขาแก่ตัวลงอายุ 7 ขวบขึ้นไปง่ายๆเลยคุณเมย์
อืม
เราใช้สิ่งสิ่งหนึ่งมานานเนาะ
อา
อย่างเช่นวันนี้เราใช้เขียงละกัน เราใช้เขียงมานาน
ไม่เกี่ยง
วันหนึ่งเขียงมันก็จะแหว่งเว้าลงไป เคยเห็นใช่ปะเขียงสับหมูเวลาตัวตามตลาด
อาใช่ๆอา อาเหมือนเวลาไปกินแบบว่าข้าวขาหมูเราจะเห็นแบบมันจะเป็นเวิ้ง
เขียงเว้าเหมือนกันอวัยวะเราอะค่ะ
อา
ต่อให้เราบำรุงดีแค่ไหนคุณเมย์มันก็เสื่อมตามกาลเวลา
อา
ดังนั้นนะอาหารที่เราทำขึ้นมา เราทำมาเพื่อช่วย อวัยวะน้อยๆในร่างกาย
อืม
ลูกต้องเอาคุณเมย์ยอร์กเชียร์
ตัวแค่นี้
กระเพาะมันก็แค่เนี้ย แล้วมันก็ใช้มาทั้งชีวิต7ขวบแล้วต้องว่าเอาอะไรมาช่วยลูกฉันย่อยหน่อยดีกว่านะ
อ๋อ
ดีกว่าให้ลูกฉันย่อยในสิ่งที่มันแบบว่ามันต้องทำงานแล้วมันเหนื่อยอ่ะคุณเมย์ไม่อยากให้ลูกเหนื่อย
อ้อๆๆๆ
ก็เลยทำอะไรที่ดีต่ออวัยวะเขา
ประทับใจ
<laughs>
ต้องมาอย่างนี้อ๋ออ๋อโอเคถ้าอย่างเงี้ยเมย์เห็นภาพชัดเลยเรากำลังพูดถึงแบบ วัยของเขาอะเนาะคือเอาจริงๆแล้วอะทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันเป็นเรื่องของการย่อยของการดูดซึม
ใช่ คือต้องว่าจริงๆฟังก์ชันของร่างกายเวลาเราแก่ตัวลงค่ะคุณเมย์มันมีหลายฟังก์ชันแหละที่มันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาทีเนี้ยในมุมของเราที่เราทำอาหารละกันเนอะเราจึงให้ความสำคัญกับเกี่ยวกับฟังก์ชันในเรื่องของ
อืม อืม ค่ะ
gut ทางเดินอาหารเพราะต้องเชื่อว่าหนึ่งในปัจจัยหลักๆของน้องหมาน้องแมวที่ใช้ชีวิตละกันนะคะโดยเฉพาะของน้องหมาที่ต้องเลี้ยงเนี่ยเอาง่ายๆนะกินขี้นอนพูด
อา ค่ะ อืม
ต้องตีน <laughs>
ก็มันจะติ๊ดๆๆๆนิดหนึ่งนะคะ <chuckles>
ถ้าไม่ได้สืบพันธุ์
อา
เหลืออะไรอ่ะเหลือกินเหลือนอน
แล้วก็
เหลืออึ
<chuckles>
เหลืออุดอุดถูกไหมดังนั้นไอ้กินกับขับถ่ายมันคือฟังก์ชันที่อยู่ในลำไส้
อาๆๆ อา
มันคือ
นี่เลยทั้งหมดเลย
สมมุติว่าตอนนี้4ฟังก์ชันหลักในชีวิตของที่ควรจะเป็นนะกินสืบพันธุ์อึนอน
อืม
หายไปแล้วหนึ่งเพราะทำหมันแก่ๆส่วนใหญ่ทำหมัน
ใช่ที่บ้านเมย์ก็ทำหมันแล้วเรียบร้อย
นะคะ ถูกไหมมันเหลือ3อย่างแปลว่าอะไร2ใน3ฟังก์ชันมันขึ้นอยู่กับลำไส้นั่นแหละคือชีวิตเขาดังนั้นต้องจึงให้ความสำคัญมากๆในเรื่องของอาหาร
โอ้โฮ อา
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ในมุมต้องละกันเนอะคนเดียวเลยนะคะเรามองว่าถ้ากินอาหารที่ดีและย่อยได้จะช่วยทำให้อวัยวะเขาอะเป็นภาระน้อยลง
อืม ค่ะ
ทำงานได้ง่ายขึ้นและสุดท้ายพอทำงานได้ง่ายขึ้นชีวิตสบายขึ้นเขาจะอยู่นานขึ้นคุณเมย์
อืม อืมคือจริงๆอะสำหรับเมย์เมย์มองว่าลำไส้เนี่ยหรือระบบของการย่อยอะมันคือสมองที่สองจริงๆนะ
อืมค่ะ
มันคือสมองที่สองแล้วก็ภูมิคุ้มกันทั้งหมดอะโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เนี่ย ก็จะอยู่ที่ตรงนี้แหละเป็นหลักเลยดังนั้นคำถามถัดมาเลยค่ะเป็นคำถามที่ก็
อืม อืม อืม
แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าก็เห็นมีหลายสูตรนะมีสูตรนั้นสูตรนี้
อืมอืมอืม
ทำไมเลือกทำงานวิจัยให้กับสูตรของหมาแก่โดยเฉพาะเลย
อ๋อเพราะลูกสูงอายุค่ะ
กลับไปข้อที่หนึ่ง
<laughs> โคตรตามใจตัวเองเลยคุณเมย์เออเอา
ใช่ไหม เพราะว่ามันนอกจากมัน niche แล้วเนี่ย
อืม
คุณต้องยังเลือกที่จะแบบโอเคละเราเห็นเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบที่เอามาใช้แล้ว
อืม ค่ะ
และนอกเหนือไปกว่านั้นน่ะเรายังเลือกที่จะทำงานวิจัยให้กับสูตรนี้โดยเฉพาะด้วย
คือตอบ2อย่างคุณเมย์1อันดับแรกแหละ passion ส่วนตัวมันไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นเลยอะคือลูกกินไงอยากให้แบบมั่นใจว่าปลอดภัยเอาง่ายๆโอ้ดื้อๆเลยก็ลูกฉัน้กินแล้วดีแล้วฉันก็ตรวจค่านู่นค่านี่อะมันก็เราก็ฟินใช่ไหมคะแต่ว่าอันที่2อะค่ะแน่นอนไม่ใช่ลูกตัวเองคนเดียวคุณเมย์
อื ม ทำงานวิจัยมาเพื่อความมั่นใจแหละ โอ เออๆๆ อาเข้าใจ
คือต้องมองอย่างนี้ว่าสำหรับคนที่เลี้ยงหมาสูงวัยคุณเมย์หมาสูงวัยเนี่ย มันคือครึ่งชีวิตเนาะ
อืม
คือต้องไม่ได้มองว่าเขาคือสัตว์เลี้ยงที่แก่ แต่ต้องมองถึงประสบการณ์ที่เราใช้ร่วมกันมาครึ่งหนึ่งอะคุณเมย์ ต้องอายุ40ลูกต้องอายุที่เสียไปสูงสุดคือ18คุณเมย์คิดดูสิ
อืมๆ อายุ18
เขา18ขวบแล้ว
เลี้ยงยังไงให้ได้อายุ18ขวบคะ
แต่ประเด็นก็คืออะไรรู้ไหมเขาผ่านมาทั้งตอนที่ต้องเสียใจร้องไห้
อืม
อกหักก็มีหรือว่าโดนมีปัญหาเรื่องงานต้องย้ายบ้านคือเขาอยู่มาทุกช่วงเลยคุณเมย์
อืม ทุกช่วงชีวิต
ใช่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวอยู่กับน้ำตาอยู่กับรอยยิ้มต้องอ่ะแล้วก็
ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขอืม
พูดแล้วเดี๋ยวร้องไห้อีกเว้ย <laughs>
<laughs>
คือเขาอยู่ตรงนั้นนะดังนั้นต้องมองอย่างนี้
อืมๆ
คนที่จะ ให้ความสำคัญกับน้องหมาสูงวัยมันไม่ใช่แค่เพื่อการดูแลน้องหมาแล้วคุณเมย์
ค่ะ
มันคือการดูแลคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเรามา
โอ้
ดังนั้นน่ะเขาต้องมั่นใจ
คำนี้ใช่เลย
คุณเมย์
คำนี้ใช่จริงๆอืม
ถูกเขาต้องมั่นใจไหมว่าการให้อะไรสักอย่างที่กินเข้าไปแล้วมันจะโอเคสำหรับลูกเขาอะ มันจะเหมาะกับลูกเขามันจะพอดีกับลูกเขาคือต้องไม่ใช่สัตวแพทย์คุณเมย์
อืม อือๆๆ
ต้องไม่ได้มีวิทยาฐานะในเรื่องที่จะสามารถไปการันตีได้ว่าโอ๊ยปลอดภัย 100%
ค่ะ
ต้องแค่อยากจะหาอะไรบางอย่างที่บอกกับพ่อหมาแม่หมาค่ะว่าเธอฉันทำมันจากความตั้งใจที่จะให้พวกคุณได้เอาไปให้ลูกกินแล้วคุณ feel safe และมัน healthy กับลูกคุณจริงๆโดยมี
อืม
evidence ที่จับต้องได้ไม่ได้เคลมจากการโฆษณา
อืม ค่ะ
แล้วคนอย่างพวกเราคุณเมย์ที่รักหมาเหมือนลูกอะมีหรือเราจะไม่อ่าน
อ่านทุกบรรทัด
ถูกปะเราโคตรระวังเลยนะว่าจะทำยังไงที่จะเอาง่ายๆนะเราจะไม่ยอมเลยถ้าเราลูกเรากินแล้วลูกเราเป็นอะไรอะ
ใช่ อาจริงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ประสบการณ์ของเมย์นะเมย์ไม่แน่ใจว่าแบบเพื่อนๆทางบ้านอาจจะมีประสบการณ์อย่างนี้เหมือนกันก็คือน้องหมาของเมย์เนี่ยเป็นบีเกิลก็จริงคนจะบอกว่าบีเกิลเนี่ย น้องไม่กินเก่งน้องหมาของเมย์เนี่ยไทเกอร์เนี่ย เป็นน้องหมากินยากมาก กินยากจริงๆ
อภิชาตบุตร
โอ้โหอภิชาตบุตรมีอะไรก็ประเคนให้ก็ไอมีอะไรก็ประเคนให้นี่แหละเราก็เลยประเคนเอาจริงมีอาหารคนนะ <laughs> ก็ไม่อยากจะพูดแต่กลัวโดนด่าเหมือนกัน เพราะว่า
IBD ก็ต้องไปหาคน
ก็เพราะว่าเป็นก็เลยเป็น IBD อะไรอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าด้วยความที่เขาจะมีปัญหากับการกินอาหารเม็ด
เออ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย เราก็พยายามให้เขากินอาหารเม็ด
อืม
แต่เราจะมีท็อปปิ้ง
อืม
เราจะต้องใส่ไก่
อืม
ไก่ย่างหมูปิ้ง
ไก่ย่างหมูปิ้งตอนแรกไก่เฉยๆ
<laughs> ไก่ย่างหมูปิ้ง ไม่ใช่ไก่ต้มเองด้วยเป็นไก่ย่างหมูปิ้ง
เออ เออ เออ
คืออูมามิมาก
ค่ะ
ก็จะใส่เข้าไปเพื่อที่อะไรอยากให้เขากิน
อืม
แต่อันเนี้ยพูดตามตรงไม่โฆษณาใดๆทั้งสิ้นวันที่ตัดสินใจเลือกซื้อ
เรานานด้วยนะคะ คือขนาดทำงานให้ Pawdy ยังไม่ยอมให้กินนานมากแต่ว่าเราก็ไม่
ไม่ได้ให้กิน
force นะแล้วแต่
แล้วแต่
<laughs>
ก็ไม่ยังไม่ให้กินอ่ะก็หมามันไม่กินอ่ะคือเราคิดอย่างนั้นเพราะว่าเนาะคือเราก็เลี้ยงแบบเขาเรียกว่าอะไรเราเคยให้แบบไหนเราก็ให้แบบนั้น
อืมเข้าใจค่ะ
จนวันที่เขาแบบเฮ้ยเขาป่วยจริงๆอ่ะมันเป็นวันที่เราต้องตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแล้วว่าเราไม่ควรที่จะทำอย่างนี้ต่อไปจำได้เลยวันนั้นอ่ะเคยคุยกับคุณต้องคุณต้องบอกว่าเฮ้ยคุณเมย์ลองไหม
อืม อืม
หน้าตาเมย์แบบ
ไม่
มันจะดีหรอ แบบมันจะได้จริงๆหรอขนาดเราคนทำงานนะ
อืม
จนวันนึงเราก็ปรึกษาหมอแหละ
อืม
ถ่ายส่วนผสมถ่ายไปให้
แอบปรึกษาเจ้าของแบรนด์บอกไม่เชื่อ
นิดนึงนิดนึง ไม่เชื่อหรอก
เออ
ก็ไม่ใช่หมอนี่ใช่ไหม
<laughs>
ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอที่ดูแลน้องประจำว่าเลยหมอบอกว่าเฮ้ยโอเคคุณเมย์ส่วนผสม ได้เลยอันเนี้ย
อืม
ลองให้น้องทานดูก่อนค่อยๆค่อยๆปรับ
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนั้นจริงๆเมย์มีคลิปนะเมย์มีคลิปเมย์ถ่ายไว้ด้วย
อืม
เพราะว่ากะจะเอามาส่งให้คุณต้องดูแหละว่าเฮ้ยกินไม่กินเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไม่เปิดถุงปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือไทเกอร์วิ่งมานั่งเขาเหมือนกับเขารู้สึกว่าเขากำลังจะได้กินขนม
อะไรหอมๆอืม
เมย์ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงเหรอ เอามือเนี่ยจกลงไปเลยค่ะกำขึ้นมาปุ๊บแล้วก็แบปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
กิน
กิน
น้ำตาไหลอะน้ำตาไหล
แบบ คือกินแบบอร่อยมาก
<laughs> ค่ะ
นั่นคือช็อตแรกที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันกินอาหารเม็ดเปล่าๆทุกวันนี้ไทเกอร์กินตัวนี้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องผสมอะไร
เออ คุณเมย์เชื่อไหมเมื่อกี้ที่คุณเมย์เล่ามันมีช็อตหนึ่งที่มัน reflect กับต้องโดยตรงเลยนะก็ไม่ใช่หมอนี่ มันเป็นเหตุผลที่ต้องทำงานวิจัยเลยนะเพราะว่าต้องอ่ะสัมผัสได้เลยว่าคนที่มีความรู้และเขามีความเชื่อเดิมหลายๆอย่างอ่ะคุณเมย์
เราก็หาเราก็ search หาข้อมูลระดับหนึ่งนะ
ใช่เรา search หาถูกไหมประเด็นก็คือถ้าวันนี้ต้องแบบสมมุตินะไม่ได้ว่าหรือว่าแบบอะไรว่าดีไม่ดีนะถ้าต้องมีวิทยาฐานะในเชิงของที่เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงมา
ค่ะ
เราจะได้รับความน่าเชื่อถือโดยอัตโนมัติเลยแต่ต้องจะเจออย่างเงี้ยเพราะมันมึงก็เป็นแค่คนธรรมดามึง just ordinary person แล้วก็แค่คุณแค่รักหมาแล้วคุณก็ทำอาหารหมาขาย
ใช่ก็ธุรกิจไหมล่ะธุรกิจไหมล่ะ
มันคือ business ถูกทีนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องเชื่อฉันก็ได้ฉันคือแม่หมาที่รักหมาฉันไม่ต้องเป็นหมอหมาคุณเชื่องานวิจัยก็ได้แล้วเนี่ยมันทำให้มันบายสำหรับคนที่รักน้องหมาจริงๆแล้วก็ตอบคุณเมย์เพิ่มเติมอะค่ะว่าทำไมน้องหมาแก่ถึงกินเพราะไอ้ตัวงานวิจัยนี่แหละมันตรวจในเรื่องของ
อ๋อ
acceptability test ด้วย
อ๋อ
คือการยอมรับอาหารและกลุ่มที่เราทำการทดลองคือหมา7ขวบหมด
เพราะว่าไทเกอร์เนี่ย
อืม
คือตอนเด็กๆอ่ะก็ยังพอกินง่ายหน่อยนะคะก็ไม่ได้ยากมาก
อืม เขาได้ประสบการณ์หมูปิ้งไก่ปิ้ง
ถูกต้อง แต่พอเขายิ่งโต
เออ
โดยเฉพาะตอนที่เริ่มป่วยแทบจะไม่ยอมกินอะไรเลย
เอ้ยแต่อันนี้ว่าเขาไม่ได้นะคุณเมย์เพราะบางทีเวลาเราเจ็บป่วยเหมือนเวลาเราป่วยอะเราเป็นหวัด
อืม เราก็ไม่ค่อยอยากกินเนาะ
คือเขาเรียกว่าประสาทการรับรสของเราอะค่ะมันจะไม่ฟังก์ชันเท่าเดิม
อา
ทีนี้พอมันไม่ฟังก์ชันเท่าเดิมทั้งอายุอาการป่วยมันก็เป็นไปได้เลยว่าจะทำให้ความอยากอาหารของเรามันน้อยลงเนาะ
อา
ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับเรื่องของทั้งค่าการย่อยและก็เรื่องการยอมรับอาหารของน้องหมาสูงวัย
อ๋อ
ย้ำนะคะ Pawdy ไม่ได้ทำ paper หรืองานวิจัยตัวนี้กับหมาทั่วไปกลุ่มที่เข้าร่วมการทดลองคือหมาสูงวัย7ขวบขึ้นไปจริงๆค่ะ
อาเพราะว่างานวิจัยมันตรวจสอบได้อยู่แล้ว
ถูกดังนั้นต้องจึงมั่นใจมากเลยว่าวันนี้เอาไปให้น้องหมาแก่ที่แบบปกติหมาเขาจะกินด้วยการแบบดมก่อนเนอะ
นะคะ
sniff ก่อนถึงจะเกิด
ใช่ๆๆๆ
first bite ถูกไหมคะดมแล้วอะ happy แล้วก็กินแล้วอร่อยแล้ว healthy
อา
พอยก็คือต้องจะไม่ยอมให้หมาแก่เขารู้สึกว่าชีวิตเนี้ยฉันแก่แล้วฉันต้องม้อยกระลอกฉันกินอะไรก็ไม่อร่อยคุณเมย์มันต้อง
อืมๆ
happy healthy ดิเหมือนเราอะ
ขนาดเราอะใช่ไหม คิดเหมือนกันเลยเห็นไหมขนาดเรา
<laughs> ใช่ไหม happy healthy เนาะ
ยังอยากแบบว่ามีความสุขกับการกินน่ะ
เออ ถูกต้องคิดเลยวันนี้ถ้าต้องแก่ตัวไปนะต้องก็ต้องกินอย่างมีความสุขป่าวะต้องหาอะไรที่มัน
ใช่ไหม
healthy แล้วก็กินแล้วอร่อยได้ด้วยอ่ะ
เออ เพราะตอนแรกกับเมย์อะเมย์อันนี้เมย์ไม่ได้รู้เรื่องของแบบไม่ได้รู้ในเชิงลึกเนาะว่า
อืม อืม
มันมีการตรวจเรื่องไม่ว่าจะเป็นค่าการย่อยเองก็ดีหรือแม้กระทั่งแบบว่าคือการยอมรับเพราะว่าเมย์แค่แปลกใจตั้งแต่ครั้งแรกว่าพอเราเปิดถุงปุ๊บอะมันเหมือนกลิ่นมันออกแหละ
อืม อืม
คือเขามารอเลยอะแบบเอาจริงดิ
อืม
ในความรู้สึกเรานั้นอะก็เลยแบบพอให้กินปุ๊บเขากินแล้วสิ่งที่โอเคเขากินแต่คราวเนี้ยเราก็ต้องดูผลลัพธ์ก่อนเหมือนกันเหมือนที่เมย์ว่าผลลัพธ์ว่าเขากินแล้วเป็นยังไงซึ่งผลลัพธ์มันก็ออกมาดี
อืม อืม อืม
ดังนั้นไอ้การที่แน่นอนแหละเรา พอเขาดมปุ๊บ เขารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นของอร่อยสำหรับเขาเขาก็เลยกินก็คือเขายอมรับที่จะกินมันง่ายๆเข้าไปปุ๊บระบบการย่อยดูดซึมออกมาดีและผลลัพธ์ออกมาเนี่ยทำให้น้องแบบจากเอาจริงน้องที่เป็น
อืม อืม ค่ะ
IBD อะค่ะคือเขาจะถ่ายเหลว คือสกอร์คือแบบท้ายสุดเลยอะ
อืม อืมค่ะ
พอเขากินปุ๊บมันค่อยๆค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับจนประมาณแค่สัปดาห์เดียวเองอะ
อืม
เขาสามารถขับถ่ายได้เป็นก้อนปกติ
ฟอร์มตัวได้อันนี้ก็แบบดีใจด้วย
คือฟอร์มเลยแบบ คือจะบอกว่าทั้งคนเลี้ยงทั้งหมอที่ดูแล คือแบบดีใจมาก
<chuckles> น้ำตารื้น <chuckles> ค่ะ
น้ำตาแบบน้ำตาออกเลยนะคะเพราะว่าน้องต้อง
อืม
on สเตียรอยด์ตลอด
อืมเข้าใจค่ะ
นะคะดังนั้นเนี่ยจริงๆก็คลายข้อสงสัยเมย์นะว่าเอ๊ะทำไมต้องเลือกทำงานวิจัยทำไมต้องเฉพาะสูตรนี้เท่านั้นล่ะ
อืม คำตอบคืออ๋อทำให้ลูกตัวเอง
ทำให้เอง ไม่มีอะไรเลยค่ะไม่ได้มีอะไรเลยนะ
<laughs> เออ
แต่มันก็เป็นคือจริงๆเมย์มองว่ามันเป็นเรื่องของมันคือประสบการณ์มันคือ experience จริงๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ของเรา ดังนั้นน่ะเราจะรู้และเข้าใจ
เข้าใจบอกเลยว่ากรีดเลือดมานี่หมาแก่เห่ามาฮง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  <laughs> ใช่ค่ะอือหือ
มากๆ โอ้โห งงเลยนะ นะคะ ดังนั้นวันนี้ก็สำหรับเมย์เนาะก็เมย์คลายข้อข้องใจแล้วแต่ถ้าสำหรับท่านใดนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ ได้ดูคลิปนี้และมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับน้องหมาแก่หรืออยากจะถามหรืออยากจะรู้ข้อมูลอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ของเรากลับเข้ามาได้เลยนะคะที่ช่องของทาสตื่นรู้นะคะวันนี้เมย์ในฐานะ
อืม
Marketing Director นะก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ต้องมากๆเลยเนาะที่ให้โอกาสนะมาถามจะได้รู้และเข้าใจเพราะจริงๆถามว่า
ขอบคุณค่ะ ไม่งั้นนอนไม่หลับนอนไม่หลับ <chuckles>
มันนอนไม่หลับคือบางทีในองค์กรเนี้ยเราจะมานั่งถามกันอะเรามีงานที่ต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะบางอย่างก็
ใช่ ใช่
ไม่กล้าถามไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยอ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ได้มาถามตรงนี้กันก็ขอฝากนะคะในฐานะของคนที่เลี้ยงน้องหมาแก่นะคะสำหรับท่านใดที่กำลังน้องประสบปัญหาเรื่องของการแบบไม่กินไม่อร่อย
<laughs> ค่ะ อืม
ย่อยไม่ค่อยดีหรือว่าขับถ่ายมีปัญหานะไม่อยากให้ลองเปิดใจนะคะลองดูนะคะของ Pawdy นะคะที่เป็นของน้องหมาแก่ของเรานะคะเพราะว่าเมย์ขออนุญาตพูดในฐานะของผู้ใช้จริงแต่เมย์ไม่ได้กินนะคะน้องเมย์กิน
<laughs> ได้เลยค่ะก็วันนี้ขอบคุณเดี๋ยวต้องปิดรายการให้ไหม
คุณต้องปิดรายการให้หน่อย
ดูเป็นหน้าที่ดูเป็นหน้าที่
ต้องทำกรุณาทำหน้าที่ตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะก็ขอบคุณมากเลยที่ใครที่ฟังถึงตรงนี้แล้วถ้าใครสนใจสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทาสตื่นรู้ด้วยนะคะ